สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ได้ไปร่วมงานเพื่อความเป็นศิริมงคลครับ วันนี้ที่ศาลปู่ตาปราสาทจอมพระมีพิธีแก้ปีชงเสริมดวงนะครับ โดยเจ้าพิธีจากอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมามาประกอบพิธีนะครับ โดยมูลนิธิสว่างแสงธรรมสถานสูงเนินนะครับ จังหวัดนครราชสีมา และวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับยิ่งจากองค์เซียงซือท่านประทับทรงนะครับ เมตตาประทานชื่อขององค์กรการกุศลของเรานะครับ สมาคมจอมพระกุศลสงเคราะห์นะครับ วันนี้ท่านก็ประทับและก็ได้เขียนชื่อเป็นมงคลนะครับ ให้กับเรานี่ก็คือระหว่างประกอบพิธีครับ วันนี้ความเป็นศิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ ร่วมในพิธีอันเป็นมงคลของศาลปู่ตาปราสาทจอมพระแล้ว ก็ได้รับเมตตาจากองค์เสียงสื่อนะครับ ท่านได้ประทานชื่อให้แก่พวกเราชาวองค์กรการกุศลนะครับ สมาคมจอมพระกุศลสงเคราะห์วันนี้ผมและท่านนายกสมาคมพุทธิธรนะครับ และพร้อมด้วยท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการ ก็ได้รับมอบนะครับ ป้ายชื่ออย่างเป็นทางการวันนี้นะครับ ด้วยความเป็นศิริมงคลในโอกาสนี้นะครับ วันนี้ก็เลยนำภาพกิจกรรมวันนี้ที่ร่วมกิจกรรมมาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ